การกลับมาของคนดีที่ไหนซีซั่นสองคอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับ
คอนเซปต์ก็จะ
人に見られたらまずい。
คัด
คนดีที่ไหนซีซั่นสอง ไหนคนดี
คัด
ไร
มันนี่เรื่องว่ะการแสดงมึงไม่จริงใจอ่ะที่ถ้ามึงจะเล่นเนี่ยมึงต้องให้ความรู้สึกเนี่ยมันออกมาจากทางสายตาดิวะเค้นออกมา
อ่ะมึงทำมึงลองทำดิ
คนดีที่ไหน ไหนคนดีเถอะ
คนดีที่ไหน
โควิด
ไหนคนดี
คนดีที่ไหนที่ไหนคนดีครับ
คนดีที่ไหน
ไหนคนดี
เจมเจมใจเย็นๆใจเย็นๆ
มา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 
วิเศษเป็นความคิดที่เยี่ยมมาก
วิเศษ โหความคิด
ให้ผมชื่นชมไง
ชื่นชมเพื่อนว่า วิเศษวิเศษ
ผมนึกว่าคุณเป็นพระเอกลิเก
พูดดีอเล็กแบบพูดดีมากจากซีซั่นหนึ่งมาถึงตอนนี้
อยากได้ คำชมที่ลิเกครับ
ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์